สวัสดีครับ แฟนรายการช่อง Richok แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เมื่อ1ปีกับประมาณ 4-5 เดือนที่แล้ว ผมอยู่ในจังหวัดนครปฐมก่อนที่จะย้ายมาอยู่เชียงใหม่ ผมได้ไปฝังเหล็กไหลที่แขนสองข้างนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปในอดีตแล้วก็จะเห็นนะ แขนข้างขวาผม อันนี้ ไปฝังเหล็กไหลพญาเหล็กไหลปีกแมลงทับนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นพญาเหล็กไหลเงินยวงนะครับผม ก็ตอนนั้นองค์ละ 2,000 บาทนะครับ มีท่านผู้ชมบางท่านได้โพสต์ในข้อความ ถามผมว่า มีสัมผัสเกี่ยวกับประสบการณ์ลึกลับหรือ เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเหล็กไหลอะไรบ้าง ก็ผมก็เห็นนานแล้ว แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ได้ไปปวารณาตัวรับใช้ หลวงพ่อใหญ่หรือพระอาจารย์สมพรสมวโรนะครับ ซึ่งก็ผมได้ไปช่วยทำ ไปถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับเหล็กไหล คุยสัมภาษณ์ หลวงพ่อสมพรในหลายๆเรื่อง ซึ่งหลายคนก็คงได้ดูกันนะ ตอนนี้สิ่งที่ ได้เห็นในข้อความที่โพสต์มาข้างล่าง สิ่งที่รับรู้และก็มีคนอยากเล่าก็คือว่าเขาถามว่า Richok ก็คือตัวผมเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์สัมผัสอะไรเกี่ยวกับเหล็กไหลบ้าง ซึ่งวันนี้ก็ว่างแล้วก็พร้อมแล้ว จะมาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเหล็กไหลในชีวิต ให้ฟัง นะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะเจอหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อสมพรสมวโรที่นครปฐม เดี๋ยวขอเล่าย้อนความไปตั้งแต่ผมสมัยเป็นวัยรุ่นนะ ตอนที่ผมอายุประมาณสัก ผมเรียนปริญญาตรีประมาณ ปี2 18 19 19 20ประมาณอายุ21นะครับ คือย้ายเข้าไปเรียนที่กรุงเทพประมาณอายุเท่านี้ ปี2หรือ ปี3ก็ช่วงนั้นนะประมาณนั้นนะ พอดีมีเพื่อนเป็นคนอุดร เขากลับบ้านก็มีรถฟรีของคนรู้จักเขาเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรผมก็ ช่วงปิดเทอมก็ จะอยากไปเที่ยวแล้วก็ชอบปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ชอบทำบุญ แล้วก็แสวงหาพระอริยะพระเกจิพระปฏิบัติเพราะว่าชอบอ่านเกี่ยวกับหนังสือธรรมะ แล้วก็บางช่วงก็ชอบสนใจเรื่องนั่งสมาธิบางอย่างมันก็มีมาติดตัวเป็นสัญญาเก่าเป็นสิ่งที่ตามตัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับซึ่งเอาไว้จะทยอยเล่าให้ฟังว่า มีเรื่องลึกลับ เกี่ยวกับ พูดผีปีศาจ เทพ แล้วก็ พระอาจารย์หลวงพ่ออะไรที่มาช่วยชีวิตไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้จะเล่าให้ฟังนะวันนี้ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหล็กไหลก่อนก็สมัยนั้นก็นั่งรถไปถึงอุดร พอไปถึงตรงนู้นปุ๊บก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนนิดนึงพอไปเที่ยวปุ๊บ ก็บอกเพื่อนว่าเรา อยากไปวัดที่มี พระปฏิบัติดี สมัยนั้นผมก็ ถามเพื่อนถามพี่ชายบ้านเพื่อนว่า จะอยากไปวัดป่าบ้านตาดหลวงตาพระมหาบัว ถ้าจำไม่ผิดญาณสัมปันโน ซึ่งท่านก็มรณะไปแล้วก็ คนไทยทั่วประเทศคงรู้จักดีนะครับที่โครงการผ้าป่าช่วยชาติ แล้วก็ท่านก็เป็นพระอาจารย์ของ ผมไม่รู้ว่า ขอพูดในคำสั้นๆนะคือสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นั่นนะ ท่านก็ เป็นที่เคารพของสาธุชนคนในประเทศไทยเยอะอยู่นะครับท่านเป็นสำหรับพระทางสายพระป่าหลวงพ่อที่ผมเคยไปบวชสายธรรมยุทธ์ท่านก็จะนับถือเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็จะ เหมือนท่านก็จะบอกต่อๆกันมาว่า หลวงตาบัวท่านเป็นพระอริยะพระอรหันต์ซึ่งโดยส่วนตัว ผมไปเจอท่านตอนนั้นผมอายุประมาณ22นะโดยประมาณนะ ก็รู้สึกว่าหลวงตาบัวท่านก็ผิวพรรณวรรณะผ่องใสท่านเป็นพระที่ ก็มีเมตตานะแล้วก็ท่านก็ดุนะ เคยไปเจอที่วัดป่าบ้านตาด ถ้ามีคนมาจะมาทำธุรกิจมา โลภจะมาหวังผลประโยชน์อะไรเนี่ยท่านไล่ตะเพิดเลยนะ โดนท่านแบบจะใช้คำว่า ถึงขั้นแบบว่าแบบแรงเลย ประมาณว่าเดี๋ยวทำไม่ดีแล้วจะตกนรกหมกไหมเป็นเปรตไม่ได้ผุดไปเกิดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าใครอยู่ตรงนั้นก็จะตกใจในสิ่งที่ได้ยินท่านว่าท่านพูดออกไมค์เลยนะในตอนช่วงแบบ หลังฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็ เทศสอนญาติโยมซึ่ง วันหนึ่งนะตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนั่นนะตอนเรียนปริญญาตรี ก็ผมไปที่จังหวัดอุดรแล้วก็มีบุญก็คือว่าจะบอกว่ามีบุญไหมก็น่าจะมีนะเพราะว่าได้ไปที่วัดท่านแล้วก็ได้ไปอยู่ค้างหนึ่งคืนที่วัดท่านเนี่ย จะปิดรั้วใครจะมาจะไปจะเข้าไปอยู่เนี่ย ต้องได้รับการอนุญาตจากหลวงพ่อนะครับคือหลวงตาบัวพระมหาบัวเนี่ยญาณสัมปันโนเนี่ยนะซึ่งเมื่อผมไปถึงผมก็ไปเจออุบาสิกาผมก็ตะโกนเรียก เขาก็ ไปบอกหลวงพ่อผมก็ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่บอกว่าอยากจะมาขอพักที่วัดหนึ่งคืนเพราะว่า นั่งรถ แล้วก็เรียกรถแล้วก็ต่อเข้ามาถึงหน้าวัดนะครับ ไม่มีที่พัก เพราะว่าเพื่อนก็อยู่อีกจุดหนึ่ง ตอนนี้สิ่งที่ ได้เจอคือว่า หลวงตาท่านมาแล้วท่านก็ตอนแรกเลยท่านยังไม่มาเป็นพระเหมือนลูกวัดก่อนแล้วก็มีคนมาเปิดประตูให้เรื่องมันนานมากแล้วนะ ถ้าเล่าผิดอะไรบางส่วนก็ขออภัย แต่น่าจะเป็น อุบาสิกาหรือมีพระมาลืมไป จนผมก็ถือกระเป๋าเข้าไปนะ น่าจะเป็นกุฏิหรือศาลาหนึ่งอยู่ข้างๆทางเข้าเลี้ยวซ้ายไป ซึ่งพอเข้าไปปุ๊บ ก็นอนแบบ ง่ายๆนะครับง่ายๆ พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง ผมก็เห็นพระรูปหนึ่งเดินมา แล้วก็มองมาทางผมห่างกันประมาณ8 เมตรผมก็กราบนมัสการครับ ตอนนี้ผมก็ถามว่าหลวงพ่อชื่ออะไรครับผมท่านก็บอกอ้าวรู้จักไหม ผมก็นึกนึกแล้วผมก็คิดว่าน่าจะใช่หลวงตาพระมหาบัวหลวงตาบัวนะ ผมก็เลยกราบนมัสการท่านแล้วก็บอกว่าใช่หลวงตาบัวไหมครับ ท่านก็อ้าว เอาไม่รู้จักด้วยว่าคือผมก็เดานะ แล้วก็เคยอ่านหนังสือธรรมะของท่านแล้วก็ศรัทธาเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ใกล้ๆเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งผมก็ศรัทธาท่านมากนะครับหลวงปู่มั่นเนี่ยถือว่าเป็นพระใหญ่พระอาจารย์ใหญ่สายป่านะครับตอนนี้สิ่งที่ท่านถามมาคือว่า ท่านก็ถามมาจากไหนอะไรยังไง ซึ่งท่านก็ชื่นชมว่าโอ้ยังหนุ่มอยู่เลยสมัยนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเรียนระดับปริญญาตรีก็อายุประมาณ20 21ประมาณนี้นะ ก็ท่านก็ชื่นชม แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดก่อนไปคือว่าผมว่าเนี่ยขอนอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็มาปฏิบัติธรรม อยากจะมาร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิ ตอนนี้สิ่งที่ท่านพูดก่อนไปท่านก็บอกว่า ได้ แต่จะอยู่ได้ไหมล่ะอ้าวตอนนี้สิ่งที่ผมได้ยินก็คือจะอยู่ได้ไหมซึ่งผมก็ถามท่านว่ามีผีมีอะไรหรือเปล่ามีใครหวงที่ไหมท่านก็บอกก็ต้องลองดูนะถ้าอยู่ได้ก็ให้อยู่ปรากฏว่า ผมก็นอนไปคืนนั้นสิ่งที่เจอก็คือว่า มันมีเหมือนเสียงดังๆมากมาปลุก แบบประมาณว่าพื้นเนี่ยข้างฝาเนี่ย ปึงปังอย่างกับโอ้โหแบบดังสนั่นหวั่นไหวอ่ะเหมือนสะเทือนเรือนลั่นนะครับ ถ้าคนที่เคยปฏิบัติธรรมชอบไปวัดปฏิบัติแล้วก็ไปบางที่ก็จะรู้ว่าบางครั้งบางที่ก็ถ้าเปรียบเปยนะ คล้ายๆกับใครเอาหินก้อนใหญ่ๆขว้างใส่ ฝาผนังหรือพื้นเนี่ยมันแรงมันดังมากจนเราตื่นนะครับแต่ที่วัดป่าบ้านตาดที่ผมมีบุญได้ไปนอนหนึ่งคืนก็คือก็มีเสียงดังเหมือนกันแล้วก็ ตุงตังตุงตังแล้วก็ผมก็ตื่นจนสุดท้ายผมก็ขึ้นมาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ส่งจิตไปบอก สิ่งที่มองไม่เห็นลึกลับว่า ผมมาปฏิบัติธรรม จะขอนอนที่นี่หนึ่งคืนได้ไหม ถ้าไม่ให้นอน ผมก็จะ ไปหาที่อื่นหรือไม่นอนตรงนี้ปรากฏว่า คือมันเป็นเซนส์ที่สัมผัสสื่อได้เหมือนผมก็รับรู้ประมาณว่า ให้ผมอยู่ได้คือหลังจากนั้นก็เงียบไม่มีอะไรเลยนะผมก็ได้นอนตรงนั้น1คืนพอตอนเช้าก็ไปเจอหลวงตามหาบัวได้ไปใส่บาตรท่านซึ่งท่านเป็นพระป่าซึ่งแบบว่า ท่านจะรับ พอฉันเนี่ย 3-4 คนตักบาตรแถวหน้าๆเนี่ยอยู่เขาจะยืนเรียงแถวใครมาก่อนอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าใกล้ๆทางออกประตูวัด ผมอยู่ไกลประมาณคนที่30หรืออะไรผมก็ซื้ออาหารจากชาวบ้านที่มาขายแถวนั้นนะ ก็เสียใจว่าโอ้ ไม่เคยเจอท่านแล้วก็นานเลยกว่าจะได้คงโอกาสน้อยอ่ะกว่าจะได้มาเนี่ยสิ่งที่รู้สึกก็คืออยากจะถวายอาหารให้ท่านก็อยากได้บุญเยอะๆอะไรเงี้ยถวายพระอริยะพระปฏิบัติ ปรากฏว่า ท่านรับ 2-3 คนท่านก็ปิดบาตรแล้วท่านก็เดินกลับเข้าไปในเขตของวัดเลยนะแล้วท่านก็ไปที่ศาลาเลยศาลาที่เทศที่ฉันเนี่ย ผมก็ได้ไปตรงนั้นแล้วผมก็ไปกราบท่านแล้วก็บอกอุปัชฌาย์ท่านว่าผมมาไกล ขอความเมตตาอยากจะถวายอาหารได้ไหมท่านก็ฉันไปบ้างแล้วนะ ปรากฏท่านมองมาแล้วท่านก็พยักหน้ายิ้มมา อ่ะเอามาเอามาเอามาถวายพอผมก็แกะถุง จะถวายท่านหมดท่านบอกไม่ต้องไม่ต้องเอาแค่ช้อนเดียวพออย่างละช้อนอะไรประมาณนี้นะผมก็ถวายท่านไปท่านก็ฉันโอ้ชื่นใจรู้สึกเป็นบุญมากเลยนะครับ ได้ถวาย อาหารแด่หลวงตาบัว ตอนนี้พอ ท่านเทศท่านอะไรเสร็จผมก็ช่วงหนึ่งได้มีโอกาสคุยกับท่านแล้วก็บอกท่านว่าหลวงตาก็ได้เล่าชีวิตอะไรบางอย่างว่ามีวิบากกรรมเจออะไรต่ออะไรซึ่งบางอย่างก็เป็นเหมือนภัยอันตรายอะไรเงี้ยบางอย่างก็เหมือนจะถึงชีวิตอะไรต่ออะไรแล้วก็ไม่รู้ชาติก่อน อาจจะเคยทำไว้ตอนนี้พอได้สนทนากับท่านท่านก็เมตตาผมก็บอกว่า มีอะไรที่แบบจะทำให้เราแบบดีปลอดภัยไหมหรืออะไรยังไงท่านเมตตานะครับท่านก็เรียกว่าอ้าวมานี่มานี่ ก็ท่านก็เอามือนะมือขวาถ้าจำไม่ผิด ท่านก็ล้วงเข้าไปในอังสะหรืออะไรในกระเป๋านะ สักพักท่านก็หยิบขึ้นมาไว้ที่มือ ผมเห็นเป็นเม็ดสีดำๆเท่าประมาณ เม็ดถั่วเขียวหรือใกล้ๆเคียงประมาณนั้นนะหรือใหญ่กว่าหน่อยไม่แน่ใจ2เม็ดนะสีดำๆซึ่งผมตอนนั้นก็ไม่รู้จักเหล็กไหลไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ ท่านก็บอกไอ้หนุ่ม เอานี่ไปกิน ดื่มดื่มเข้าไป ไม่ต้องเคี้ยว ก็มีน้ำอยู่ขวดหนึ่งหรืออะไร ผมก็ คือ ก็มองว่าคืออะไรตอนนั้นไม่รู้จักเหล็กไหลไม่รู้จักอะไรเลย แต่พอหลังจากปีนั้นกลับมาหลังจากได้ ก็คือเอามาแล้วก็เข้าปากแล้วก็ดื่มน้ำตาม ผมสันนิษฐานนะว่า2เม็ด2องค์เนี่ย น่าจะเป็นของดีที่ท่านบอกเนี่ยคือเหล็กไหล แต่ท่านไม่ได้บอกผมว่าคืออะไรท่านแค่บอกว่าอ่ะ กินเข้าไป แต่ไม่ต้องเคี้ยว ก็ นี่คือความรู้สึกว่าเป็นปลื้มเป็นบุญเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากนะครับที่ได้ ของดีจากหลวงตาบัวนะครับผมวัดป่าบ้านตาดสมัยนั้นนะ ก็ดูแล้วไม่ใช่ยาลูกกลอนไม่ใช่อะไรนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเหล็กไหลหนึ่งอย่างต่อไปผมจะเล่าเรื่องหลังจากปีนี้ ผมก็ได้ ขึ้นไปอุดรอีกประมาณช่วงอายุใกล้ๆกันนี่ไม่นานมาก เรื่องของเวลาอาจจะ บอกผิดไปนิดนึงนะอาจจะแบบประมาณอายุ20แล้วอีกครั้งประมาณ22อะไรเงี้ยนะครับ ครั้งที่2ที่ได้ไป จำไม่ได้แล้วว่าทางภาคอีสานเป็นอุบลหรือสกลนครหรืออะไรมันนานมากไม่ได้จดบันทึกไว้แต่ที่จำได้ก็คือว่า ไปณวัดแห่งหนึ่ง ก็มีคุณน้าใจดีจะจ้างไปเขาบอกว่าเดี๋ยวไปส่งแล้วปรากฏว่า คุณน้าเขาใจดีเขาก็ขับรถพาไปเขาจะไปธุระพอดี คือ แล้วเขาก็จะมีจังหวัดมันจะอยู่ใกล้ๆกันน่ะเป็นแดนถิ่นของพระอริยะทางด้านภาคอีสานที่เป็นพระปฏิบัติพระสุปฏิปันโน สิ่งที่ผม เขาเรียกว่าได้ไปด้วยเนี่ยผมก็แวะณวัดหนึ่งซึ่งก็จำชื่อวัดไม่ได้แล้วนะครับนานมาก สิ่งที่ รู้สึกปลื้มก็คือมีเหตุการณ์หนึ่งคือผมเข้าไปกราบพระในโบสถ์ ซึ่งพระประธานเนี่ยเป็นพระปูนสูงประมาณสัก 2-3 เมตร คือมีหยากไย่มีฝุ่นจับเต็มเลย ผมก็ไป บอกอุบาสิกาบอกพระบอกว่าผมอยากจะขอ ทำความสะอาดพระประธานได้ไหมครับซึ่งตัวผมเห็นแล้วรู้สึกว่าท่านแบบไม่สะอาด มีอะไรสิ่งสกปรกที่ฝุ่นหยากไย่คุมอยู่ พระก็บอกดีเลยดีเลยสักพักหนึ่งท่านก็เอาไม้กวาดอะไรต่ออะไรผ้ามาให้ผม ผมก็ปีนขึ้นไปไหว้ขออนุญาตขึ้นไปทำความสะอาดไปเช็ดไปอะไรจนสะอาดนะครับพอหลังจากลงมา มันจะมีแจกันอยู่ข้างหน้าพระพุทธรูปอยู่2แจกัน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ยินเสียงก็คือมันมีเสียงดังกรึ๊งหล่นเข้าไปในแจกันซึ่งก็มีผมอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยตรงนั้นวันนั้นเงียบนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณสายๆแล้ว หรือช่วงบ่ายน่าจะช่วงสายๆนะครับ ก็ปรากฏว่าผมก็สงสัย ก็เลยเทแจกันเอาดอกไม้ออกมา สิ่งที่เจอก็คือผมเจอ เป็นก้อนดำๆอยู่ในแจกัน ผมก็บอกอุบาสิกาว่านี่อะไรยังไงก็บอกพระซึ่งท่านก็ ไปทำกิจอะไรแล้วก็สักพักหนึ่งเจอท่าน ผมก็เลย ให้เขาไปเพราะว่าแม่ของผมสอนมาว่าอะไรที่ได้มาจากวัดอย่าเอากลับบ้านเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมซึ่งสมัยนั้นยังไม่รู้จัก ธาตุกายสิทธิ์อะไรที่มหัศจรรย์ที่มาเองหรืออะไรเท่าไหร่จะรู้จักเกี่ยวกับ พระธาตุอะไรนิดๆหน่อยๆพระธาตุวัดบวรซึ่งเขาก็มีเรื่องว่าคนไปสวดมนต์แล้วจะหล่นลงมาให้คนเก็บกันมีเสียงดังกิ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนั้นเอาไว้ค่อยเล่าในภายหลัง พอตรงนี้ที่ผมเจอในแจกันผมก็ไม่เอาก็ให้ไป ตอนนี้ผมก็มีความรู้สึกหนึ่ง ก่อนที่จะเล่าต่อไปเดี๋ยวขอเล่าแทรกเรื่องของอุบาสิกา คุณป้าที่ท่านช่วยงานตรงนั้น ผมก็ถามว่ามีอะไรยังไง แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยของดีเทพเทวดาเอามาให้ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเคยถาม เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ทำวัดเนี่ยมีดอกบัวเนี่ยมาถวายพระหรือทำพิธีอะไรต่างๆเนี่ยพอแห้งเหี่ยวแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งนะครับ เขาจะแกะ กีบออกมาเอาไปต้มกินบ้างอะไรบ้าง เป็นยาเป็นสิ่งมงคลนะ แล้วก็ส่วนในเกสรดอกไม้ในดอกบัวข้างในเขาจะไม่ทิ้งแล้วเขาจะดู เขาบอกว่าจะเจอพวกอัญมณี คล้ายๆเพชรผมไม่รู้ว่าเป็นเพชรพญานาคหรือของเทพเทวา ภพภูมิไหนหรืออะไรแต่เขาจะเจอพวกนี้แล้วก็มีอาจจะเป็นพวกของเหล็กไหลนี่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่เท่าที่ฟังจะเป็นสีสันที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ ส่วนตัวพอหลังจากผมเจอ คล้ายๆเหล็กไหลในแจกันปุ๊บผมให้คุณป้าอุบาสิกาไป ผมก็จะกลับแล้วระหว่างที่ผมจะเดินออกผมก็สงสัยว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกตอนนั้นก็ยังอายุเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่ ถ้ามีจริงถ้าจะเป็นของเราขอให้มาที่มือ เพราะว่าพระอาจารย์หลวงพี่ที่นั่นรูปหนึ่งท่านบอกว่าเขามาให้โยมเอาไปสิก็เม็ดแรกที่เจอในแจกันผมก็ไม่เอาผมก็ ถวายพระหรือให้ป้าเขากลับไป ตอนนี้ พอตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างที่ผม เดินกราบลาพระอะไรจะกลับแล้ว ระหว่างที่ผมกำลังเดินเนี่ยมือมันก็แกว่งไปใช่ไหมครับแป๊บหนึ่งอยู่ดีๆมือผมก็กำ อยู่ข้างตัว พอกำปุ๊บมันมีเม็ดอะไรไม่รู้มาอยู่ในมือซึ่งผมก็ตกใจแล้วผมก็คลายมือดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีเม็ดสีดำๆ ประมาณใหญ่ประมาณเม็ดถั่วเขียวนะอยู่ในมือผมก็ตกใจมากมาได้ยังไงซึ่งเม็ดนี้พอคุยกับ ที่พระเคยบอกไว้ว่าเขาจะให้เราให้เอาไปสิ ผมก็เลย ลองเก็บไว้ในตัวนะ ก็เอาติดตัวกลับมาด้วยช่วงหนึ่งก็มาไว้ที่หอมาไว้ในกล่องมาไว้บนเหมือนทำชั้นแบบที่วางพระวางอะไร แต่ นานๆไปลืมนะครับ แล้วก็เม็ดนี้ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วนะ จนกระทั่ง ได้มาเจอพระอาจารย์สมพรสมวโรท่านมาทำสำนัก ป่าพระธรรมยานมุนี อยู่ในจังหวัดนครปฐม ตำบลพงมะเดื่อในอำเภอเมือง ผมก็ได้ไปเจอช่วงหนึ่งแล้วก็ไปทำรายการ YouTube ถ้า FC หลายๆคนได้ดูก็จะได้เห็นรายการของผมนะ ตอนนี้ ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเหล็กไหลที่นั่นอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ ก็มีอยู่บางช่วงที่ได้ไปแล้วก็เหล็กไหลโกรธปีเลยท่านให้กำแล้วก็ ให้ ดึงผ้าให้ท่านก็จะมาจับมือคลายนิ้วดึงนิ้วซึ่งก็รู้สึกว่าเรามีแรงมีพลังมากขึ้นนะ แล้วก็ท่านก็จะแบบเขาเรียกว่าทดสอบแรงแล้วบางครั้งท่านก็จะเอาให้เรากำไว้ที่มือแล้วท่านก็เอาไฟแช็ก เปิดไฟลนที่แขนซึ่งแปลกมากว่ามันไม่ร้อนนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าทึ่ง แล้วผมกลับบ้านช่วงหนึ่งผมก็ลองทดสอบดูผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงมีอานุภาพผมขอลนแขนแล้วไม่ร้อนซึ่งพอลนแล้วมันก็ไม่ร้อนแปลกมากเลยนะ ส่วนเหล็กไหลที่เกี่ยวกับเหล็กไหลที่อีกเรื่องหนึ่ง ที่นึกออกแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือว่าเมื่อปีที่แล้ววันที่14มกราคม2565ผมก็ขับรถขนของย้ายที่อยู่มาเชียงใหม่ ก็ขับขึ้นมาภาคเหนือนะครับออกตั้งแต่เช้ามืดเลยประมาณ 4:00 นได้ ผมขับมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก่าตอนนี้พอมาถึงแถวแถวลำปางก็พักแวะเป็นช่วงๆพอมาถึงจังหวัดลำปางมันจะเป็นช่วงที่แบบ เขาเนี่ยจะทางเนี่ยจะขึ้นขึ้นลงลงครับเลี้ยวไปเลี้ยวมา ช่วงหนึ่งคือผมก็สนุกไม่ได้ขับนานบนภูเขา รถบางคันก็ขับเร็วอะไร มันเป็นช่วงตีโค้งไปตีโค้งมาขึ้นขึ้นลงลงเหวลงเขาอะไรเงี้ยมันเป็นทางเหมือนแบบลงขึ้นนะไม่ใช่เหวตกเหวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นทางขึ้นขึ้นลงลงแล้วกันระหว่างทางมาขึ้นเหนือ ก็สนุก ของก็ขนมาเต็มรถรถก็หนัก ช่วงที่ ออกขวาออกซ้ายบางครั้งลืมนะครับไม่ได้ขับรถนานพอมาเจอทางโค้ง เวลาเข้าโค้ง ตีโค้งอย่าอยู่ดีๆแล้วเปลี่ยนเลน ออกนอกหรือเข้าในโอกาสที่มันจะพลิกคว่ำเนี่ยมันมีนะมันอันตรายนะ ช่วงหนึ่งผมก็ขับเร็วพอประมาณ มาถึงประมาณช่วงจังหวัดลำปาง ผม จำได้ว่าแถวนั้นเนี่ยมันมีภูเขาข้างๆต้นไม้ทึบๆอยู่เยอะอยู่เยอะเลยนะครับ ต้นไม้ทึบๆเนี่ยอยู่ข้างทางเยอะ สิ่งที่ ผมรับรู้และสัมผัสได้ก็คือว่า ระหว่างที่ขับกำลังเพลินๆอยู่ก็ระวัง มันมี สีดำๆนี่นะ ประมาณ1นิ้วเลยนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ประมาณ ปลายนิ้วก้อย น่าจะได้อยู่เห็นชัดนะเห็นชัดผมขับรถอยู่ มันหล่นมาตรงกลางที่กระจกที่ผมกำลังขับตกใจเลยนะเป๊ะแต่กระจกไม่แตกไม่เป็นไรนี่ผมมอง หล่นมาเนี่ยเป็นสีดำนะครับ ก็ประมาณยาว1นิ้วเลยนะ ความรู้สึกตอนนั้นก็คือว่าอะไร มีใครปล่อยของ มาลองของหรืออะไรกับเราหรือเปล่าเข้าเขตถิ่นภาคเหนือแต่ตอนนี้มาคิดเอ๊ะสีดำๆอย่างนี้ เท่าที่เราเคย ไปสำนักเหล็กไหลแล้วเคยไปเห็นอะไรมาผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลนะ แล้วไม่น่าจะมาจากอุกกาบาตหรืออะไรตรงไหนเพราะว่ายาวนี้หล่นมาแล้วก็กระเด้งหายไป สิ่งที่ ผมรู้กับ จิตความรู้สึกก็คือว่า น่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านมาเตือนว่าอย่าขับเร็วเกิน เพราะว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม ตีโค้งแล้วเหมือน จาก เลนสมมุติมี2เลนใช่ไหมผมอยู่เลนซ้าย แล้วพอตีผมจะออกขวาเนี่ยมันเหมือนมันจะเบี่ยงคว่ำนะ ก็ดีไม่คว่ำ แล้วก็ในบางโค้งอีกก็คือ ก็บางครั้งไม่ได้ขับนานอย่างที่บอกก็คือลืมว่ามันไม่ควรจะหักระหว่างช่วงโค้ง ถ้าไม่จำเป็นอย่าเปลี่ยนเลนที่โค้งค่อนข้างจะโค้งเยอะนะครับและถ้ารถวิ่งเร็วเนี่ยโอกาสคว่ำเนี่ยมีเยอะเลย ตอนนี้สิ่งที่มาเตือนผมก็ได้รับรู้ว่า ท่านน่าจะมาเตือนว่า ให้ลดความเร็ว อย่าซิ่ง แล้วก็อย่า แบบ ช่วงตีโค้งอย่าเปลี่ยนเลนอย่าออกไปอันนี้รู้ในความรู้สึกสุดท้ายผมก็ขับช้าลง ก็ขับมาเรื่อยๆพักบางจุด จนมาถึงเชียงใหม่บ้านเพื่อนแล้วก็มาที่บ้านที่แม่แตงนะครับ ก็ปลอดภัยดีไม่มีอันตรายอะไร นี่ก็คือปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเหล็กไหลนะซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นน่ะแน่นอนว่า มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า ข้างซ้ายไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรเลยเป็นป่าทึบนะครับอาจจะไม่ถึงกับป่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันทึบมากแต่ต้นไม้เยอะ ข้างขวาก็เป็นข้างภูเขาก็เห็นมีต้นไม้ข้างสองทางสองข้างทางเนี่ยมันเป็นทางที่ไปแล้วก็กลับเนี่ย มันมีแต่ภูเขาและต้นไม้มันเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะทำอะไรแล้วก็ยิงนกหรือทำอะไรและก้อนที่เห็นเนี่ยผมเห็นยาวๆอ่ะ นะประมาณ1นิ้วอ่ะสองข้อนิ้วก้อยเนี่ยซึ่งมันใหญ่นะครับก็หล่นมาโดนกระจกซึ่งตรงนี้ก็ผมตรงนั้นพอตกใจนิดนึงแล้วผมก็ พอตั้งสติก็ยกมือพนมแต่มือก็ประคอง พวงมาลัยอยู่นะ แล้วก็อธิษฐานแผ่ส่วนบุญบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เจ้าป่าเจ้าเขา แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพ ด้านเหล็กไหลว่าขอบพระคุณมากเลยครับที่มาเตือนมาช่วยปกปักคุ้มครองนะซึ่งตรงนี้ สำหรับคนอื่นๆซึ่งมี ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของเหล็กไหลใครอยากจะเล่าตอนนี้ผมก็เริ่มอัดคุยกันทางไลน์อัดหน้าจอเพิ่งเริ่มทำเพิ่งรู้วิธีนะครับ ใครที่เป็น FC หรือไม่ใช่ถ้าได้ฟังช่องผม Richok แล้วอยากจะมาเผยแพร่เป็นวิทยาทานบอกกล่าวให้คนได้รับรู้เกี่ยวกับปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และความมีอยู่จริงที่เราได้สัมผัสหรือท่านสัมผัสเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เรื่องลึกลับที่เกี่ยวเนื่องกับพระศาสนา เกี่ยวกับ การปฏิบัติธรรมเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ได้มาจากการทำบุญปฏิบัติธรรมและของขลังของศักดิ์สิทธิ์ บอกเบอร์โทรเบอร์ไลน์มาได้นะครับแล้วไว้ผมจะทักทายขออัดรายการมาเผยแพร่เป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานเป็นสิ่งดีงาม ให้คนได้รู้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนหลนต่อๆไปถ้ารายการของผมคลิปผมยังอยู่ก็จะได้มาฟังแล้วก็ได้ มุ่งถือศีลปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาแล้วก็ทำบุญทำกุศลสร้างคุณงามความดีกันยิ่งยิ่งขึ้นไปทำกันต่อไปนะครับสุดท้ายก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มี ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีงามจะได้มาด้วยวิธีใดหรือได้มาจากการทำบุญหรือใครมาให้หรือพ่อที่เป็นพญานาคจากภพชาติก่อนๆเอามาให้หรือได้ทำบุญสร้างกุศลใดๆมาก็แล้วแต่ ผมขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสาธุ เป็นการเพิ่มบุญให้ซึ่งกันและกันนะวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเหล็กไหลให้ฟังเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรและนึกเรื่องอะไรออก Richok จะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับสวัสดีครับ